สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือสารคดีทางโลกกว้างกับดิฉันเคที่ and จอช ตอนนี้คุณจอชกำลังเอ่อทำการ รดน้ำผักนะคะ ซึ่งผักที่คุณจอชเขาปลูกเนี่ยคะมันก็จะเป็นผักประเภทเอ่อ เครื่องหอม ใส่กับ การผัดเนื้อ อาทิเช่นกระเพราแดงนะคะมันคือกระเพราแดงอายุของมันเพิ่งได้ สิบห้าวันค่ะคุณผู้ชมค่ะด้านนี้ก็จะเป็นแทงขวา เอาอันนั้นเอียงมันคือหัวทองเพลินตัวจีบแท่นั้น อีบ้าเพิ่นพาไปปลูกแหม
ปรับหน้าดินไง
คุณจอยคะดิฉันอยากจะถามว่าคุณเอริก้าไปไหนคะ
อ๋อไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าคุณอดิก้าเออ น่าจะไปไถนาที่ทุ่งนาค่ะแล้วก็บอกให้ฉันหดผักรอค่ะ
โอ้ my god คุณเอริก้าไปไถนากับแอนด์บัฟฟาโลสัตว์เลี้ยงของเขานะคะ
ส่วน
ซึ่งตอนนี้บรรยากาศของเรานะคะก็ดีมากเลยนะคะอันนี้ก็คือ area ฝั่งที่เป็นบ้านสวนของคุณจอชนะคะ
ใช่ค่ะจอร์จ ฉันก็ทำธุรกิจปลูกผักไปวันๆแล้วค่ะเพราะว่าฉันเปิดร้านอาหารตามสั่งอะค่ะเพื่อจะได้นำผักของเราในสวนไปทำเมนูอาหารนะคะ
โอ้ แต่คุณดูลักษณะแล้วดิฉันคิดว่าคุณไม่น่าจะมีร้านอาหารตามสั่งนะคะคุณน่าจะแบบว่าใช้เวลาว่างหลังจากการเกษียณให้เป็นประโยชน์มากกว่าค่ะ
เพราะว่าฉันหารายได้เสริมอะค่ะเปิดร้านอาหารตามสั่งก็จะเจ๊งไปวันๆนะคะเพราะว่าลูกค้าของเรารอนานเกินไปจนอิ่มก่อนค่ะ
อ๋อ อ๋อคุณจอชคะ ดิฉันรู้สึกว่า ดอกไม้ของคุณฝั่งนี้เริ่มจะเอวังก็มีนักประกาศราชินีแล้วนะคะ
ฉันไม่มีเวลาให้มันนะคะเพราะว่าตามหาผู้ชายค่ะ
คุณเป็นคนที่ล้านกีมากเลยค่ะคุณจอช
ฉันอุตส่าห์ปลูกดอกไม้เพื่อพบรักแท้ค่ะแต่ว่ารักแท้ของเราไม่มีค่ะดอกไม้เลยเหี่ยว
รักแท้ของเราก็คือเงินค่ะคุณจอชคะเพราะฉะนั้นตั้งใจทำงานเยอะๆแล้วก็ใช้เงินแก้ปัญหานะคะคุณจอชคะ
ขอบคุณ
ดิฉันดิฉันอยากจะถามว่านี่คือผักอะไรคะ
ผักหอมค่ะ
ผักหอมหอมมาแต่เมียมันใส่ผักเปลี่ยนนี่ขี้ค่ะ
ขอโทษนะคะจำผิด
คุณเป็นคนปลูกคุณยังไม่รู้ชนิดของผักเลยนะคะแล้วอยู่ในกระถางที่เป็นหยุ่มๆยิบๆเนี่ยมันคือผักอะไรคะคุณเอล
ผักดังขมค่ะ
ฮะ
ผักดังขม
ผักเด่นขม เอาไปทำอะไรแล้วไปทานผักดังขม
แกงใส่หัวแกงใส่เขียดค่ะ
อ๋อ มันเป็นเมนูที่จะชอบมากต้องใส่มะเขือเทศนิดๆนะคะมันจะแบบว่ามีขมแล้วก็มีความเปรี้ยวนะคะแต่แกงใส่ปลาช่อนก็อร่อยนะคะคุณจอชคะ
ใช่ไหมคะซาร่า
เอาละค่ะคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาชม area นะคะบริเวณบ้านสวนแล้วก็สวนผักของคุณจอชนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ที่อยากให้คุณพาเข้าไปดูตรงอ่า outdoor สถานที่ในป่าแถวนู้นนะคะว่ามีผักประเภทไหนบ้างคะคุณจอช
ตามดิฉันมาเลยค่ะคุณซาร่า
เออดิฉันจะสัมภาษณ์คุณนะตรงนี้ก่อนนะคะว่าค่าน้ำของคุณแต่ละเดือนตกเดือนละเท่าไหร่คะคุณจอช
ตกเดือนละสี่หมื่นห้าเพราะว่ มีผัวฝรั่งที่แอฟริกาใต้
สี่หมื่นห้าพันกีบเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ my god อันนี้ก็คงจะเป็นแบบว่าสถานที่สำหรับให้คุณแดงวอล์กใช่ไหมคะ
อ่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ตะไคร้ที่ฉันปักนะคะ เวลาฝนตกลงมาเดี๋ยวฉันก็จะมาปักตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเกิดค่ะ
อ้าว แล้วทำไมจะใครของคุณเกิดเหรอคะ คุณปักผิดด้านหรือเปล่าคะ
น่าจะใช่แล้วค่ะ ปักทีไรฝนตกน้ำท่วมทุกทีค่ะ
มันส่อถึงความร่านของคุณค่ะคุณจอช
คงจะใช่นะคะ
เออที่ฉันอยากจะถามว่านี่มันคือผักประเภทไหนคะ
อ๋อ นี่ก็จะเป็นเคลียร์ตำลึงค่ะ
เชื่อแต่ไม่ใช่นะคะมันจะเป็นน่าจะเป็นทอฟยา
อ๋อ
ทอฟยา
คืออะไรคะ
ถั่วฝักยาวไงอีโง่
บ้านฉัน
และนี่นะคะ
อ๋อ นี่ก็เออ
ฮะ
ปูบวบ
เออไม่ใช่บวบค่ะ
อะไรคะ
ไทยเขา
อะไรนะ
ไทยเขา
คืออะไรอะ
แตงกวาอะไรอย่างเงี้ย มันคือแตงกวาไงคะ
จากบ้านคุณค่ะ
ใช่ค่ะดิฉันอยู่เยอรมนีนะคะภาษาเยอรมันเรียกว่าไทยเขา นะคะ อุ้ย คุณจอชค่ะ
ค่ะ
อุ้ยดิฉันอุ้ยดิฉัน ดิฉันอัศจรรย์ใจจริงๆค่ะ
ค่ะคุณจะ
ทำไมต้นอ้อยที่บ้านของคุณเกิดอยู่ที่ตอล่ะคะ
พอดีว่าฉันน่ะทำอ้อยหล่นใส่อะค่ะ เพราะว่าฉันมารักแคนอ้อยอยู่นี่ค่ะ
อ๋ออุ้ยดิฉันว่ามันไม่ใช่นะคะ
อะไรอะคะ
ดิฉันนึกว่าคุณเอาตออ้อยมาแล้วก็มานั่งเทียนนะคะนี่มันก็เลยเกิดขึ้นมาใช่ไหมคะ
ความคิดคุณสูงสุด <laughs> คิดถูกแล้วค่ะ
โอ้มา
ฉันหนีผัวมานั่งเทียนตรงนี้ค่ะ
คุณจะบอกว่าฉันความคิดโง่ความคิดชั่วชั่วร้ายที่สุดคุณก็ว่าไปเลยค่ะเอาตรงๆค่ะ
ใช่ค่ะนี่ผักอีตู่นะคะ นี่ก็ผักอีตู่ค่ะ
อ๋อ ดิฉันไม่ชอบผักชนิดนี้ค่ะ
ทำไมอะคะ
ชื่อมันไม่เป็นมงคลนะคะคุณจอชคะ
อยู่ตั้งแปดปีเลยนะคะ
อยู่แปดปีแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะปลูกแก
ถอนทิ้งเลยสิคะ
อ๋อจริงเหรอคะ
ค่ะ
ทำไมอะ
มันไม่มีประโยชน์อะไรชื่อไม่มีประโยชน์แต่ว่ากลิ่นหอมของมันใช้ได้นะคะ
เก็บไว้ดีกว่า
โดยเฉพาะใส่หมกฮั่วแล้วก็หมกปลาซิวโอ้โหคุณจอชค่ะอุ้ยคุณจอชค่ะ
ค่ะ
ดิฉันรู้สึกว่าลูกนี้มันจะใช้งานได้แล้วนะคะคุณจอช
โอ้ซาร่าดูสิ
มันมันพอดีไหมคะสำสำหรับคุณ
โอ้ยมัน ฉันว่าให้มันโตขึ้นกว่านี้นิดนึงนะคะ
อุ้ยสำหรับฉันฉันว่ามันพอดีกำมือเลยนะคะ
โอ้ยมันสั้นเกินไป
อุ้ย มันเป็นรสสัมผัสแบบขรุขระค่ะ
โอ้ยฉันชอบมันชอบหนามอะค่ะ
ฮะ
เราต้องไปขูดให้มันเรียบก่อนฉันไม่ชอบหนาม
โอ้ยไม่ไหวนะคะที่ฉันชอบแบบตะปุ่มตะป่ำนะคะ
<laughs> คุณชอบแบบนั้นนะคะ
ใช่ฉันชอบแบบซาลิดนะคะโอ้คุณปลูกต้นรักไว้ด้วยแสดงว่าคุณมีความรักใช่ไหมคะคุณจอชคะ
ใช่ค่ะเพราะ ฉันมีความรักอะค่ะ
คุณมีความรักกับใครคะ
อ๋อ กับเอ่อแฟนที่ฝรั่งเศส
อ๋อแล้วคุณเอริก้าล่ะคะ
ผัวน้อยค่ะ
อ๋อแล้วทำไมผัวน้อยถึงได้มาอยู่ผัวใหญ่ทำไมไม่ได้อยู่คะ
แบ่งหน้าที่กันทำงานนะคะ
My gosh
นี่ค่ะของเรา ดิฉันเปิดห้องน้ำให้บริการอาบน้ำด้วยนะคะ
โอ้ อ๋อดิฉันนึกว่าร้านอาหารไม่ใช่เหรอคะที่นี่
<laughs> ทั้งร้านอาหารทั้งร้านห้องน้ำค่ะ
อ๋อ
เขามาต่อคิวกันเยอะ
อ๋อคุณให้ลูกค้าเข้าไปทานในนี้แล้วก็เข้าห้องน้ำในนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันเป็นโต๊ะอาหาร วี ไอ พี ค่ะ
Oh my gosh
ค่ะกินและขี้ลงเลยค่ะ
โอ้ คุณจอชคะ ดิฉันรู้สึกว่ามะเขือของคุณบริเวณนี้จะจุ้มกันเกินไปนะคะ
<laughs> พื้นที่ไม่เพียงพอค่ะซาร่าผัวผัวซื้อที่ไม่พอกัน
อ๋อ ถ้างั้น
แย่งกันตายค่ะ
คุณคงต้องยกเลิกสถานที่เต้นบัลเล่ต์ของคุณแล้วล่ะค่ะ คุณก็เอาสถานที่เต้นบัลเล่ต์ของคุณออกไป แล้วคุณก็เอามะเขือมายายไว้เลาะนี้นะคะ
นี่มันเป็นคือไฮดรอลิกนะคะ เวลาเปิดมันก็จะขึ้นมาค่ะ
โอ้ โอ้ยอีฉันอัศจรรย์ใจมากค่ะ คุณช่วยบรรยายสิ่งเหล่านี้หน่อยสิคะ มันคืออะไรคะคุณจอชคะ
อ๋อ <laughs> มันคือแท่งน้ำเก็บน้ำของฉันเองค่ะ
นี่คือถังเก็บน้ำของคุณ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เป็นบ่อข้างล่างข้างบนนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำมันค่ะ
โอ้เข้าไปเป็นบ่อน้ำมัน
ใช่ค่ะ ธุรกิจของฉัน
ข้างล่างเป็นถังเก็บน้ำ
ใช่ค่ะ
Amazing มากค่ะ คุณจอชค่ะ รายได้ต่อเดือนของคุณไม่ทราบว่าได้เยอะขนาดไหนคะคุณจอช
ร้อยห้าสิบค่ะตัวค่ะ
ฮะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบเหรียญ
ห้าสิบบาทค่ะ
<laughs> คุณเยี่ยมากนะคะดิฉันนึกว่าได้รายได้เดือนละร้อยห้าสิบเหรียญหรือยูโรนะคะ สกุลเงินของคุณแค่สกุลบาทเองเหรอคะคุณจอช
ใช่ค่ะ
โอ้ และสิ่งนี้มันคืออะไรคะ
อ๋อเป็นมูล buffalo ค่ะ
อะไรนะคะ
buffalo ดอน
อานามูนบัฟฟาโลดอน
ใช่ค่ะ เป็นเอ่อ buffalo สีขาวเผือกค่ะ
โอ้ย ชื่อสายพันธุ์ของเขาคล้ายๆกับไดโนเสาร์นะคะ มูนบัฟฟาโลดอน
ค่ะ buffalo ดอนมีสี่ขานะคะ
โอ้ โอ้แล้วนี่แหละคะมันคือผักอะไร
อันนี้ผักหอมค่ะ
<laughs> คุณหอมมันเหรอคะคุณอาริก้า
<laughs> สาระคุณ ฉันก็หอมมันทุกวันนะคะเช้าเย็นฉันก็มาดอง
โอ้ ย แล้วอันนี้คือผักอะไรคะ
อ๋อประกาศค่ะ
เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ประกาศให้ชาวบ้านรู้ค่ะ
ว่าคุณล้านเพียงใดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่ดิฉันว่าเอาไปคั้นส้มก็แซ่บนะคะ
จริงไหมคะ
เพราะมันมีผักกาดหินผสมด้วยแต่ผักกาดของคุณเริ่มใจแตกแล้วนะคะ
ทำไมคะ
อยากได้ผัวแล้วค่ะนี่ เพราะมันดอกค่ะ
จะเหมือนเจ้าของมันนะคะ
ผักกาดของคุณมันดอกแล้วค่ะ
จริงเหรอคะ
นี่ไงคะดอกไหมล่ะคะนี่ โอ้ยดิฉันจะดมดูนะคะ
เก็บไปกินได้นะคะจะไม่แพง
โอ้ my god มันเหมือนกับที่ฉันเคยไปทำสารคดีนะคะ มันไม่ใช่ผักกาด เอ่อหินหรือว่าผักกาดอะไร มันเป็นผักกาดวาซาบิ แสดงว่าเป็นลูกผสมมาจากเอ่อ
เออ
เอ่อเอ่อเกาหลี
ใช่ค่ะลูกครึ่งค่ะ
อ๋อ
ผสมพันธุ์ค่ะ
เหมือนคุณเอลิก้าเลยใช่ไหมคะที่เอ่อ
ใช่ค่ะซาร่า
ลูกครึ่งคนกับสัตว์นะคะ
คุณก็พูดไปได้นะคะ
<laughs> เออ
นี่พริกค่ะ
อันนี้พริกเหรอคะ
ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
สายพันธุ์อะไรคะ
สายพันธุ์แอลเอเรเซียค่ะ
สายพันธุ์เอเชีย
ใช่ค่ะ
นำเข้าจากประเทศไหนคะคุณ
ญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
แต่ชื่อมันเอเชียนะไม่ใช่ญี่ปุ่นนะคะ <laughs> คุณคุณจกตาใช่หรือเปล่าคะคุณจอช
โอ้ยซาร่า
โอ้ ฉันไม่นึกไม่ฝันว่าบ้านคุณจะมีหวายด้วย
อ๋อ
โอ้ย
เอาไว้ถ้าลงหลังผัวของฉันค่ะ
โอ้ยดิฉันว่าไม่น่าจะใช่ลงหลังค่ะ
ทำไมคะ
เสียบกีล้วนๆค่ะ แก้คันค่ะ
มีหนามนิดหน่อยค่ะซา
โอ้คุณปลูกเห็ดโคลนด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะปลูกธุรกิจ้ของเราเยอะมากเลยค่ะ
โอ เลิศมากล่ะอุ้ยแล้วคุณคุณก็มีแบบว่าโอ้
นี่ค่ะ
ทรัพย์สินที่มันเป็นต้นไม้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะมีหอมเปรย์ด้วยนะคะ
โอ้หอมเป
ใช่ค่ะ
เขา
หอมเปรย์ค่ะ
เขาเรียกชีฝรั่งไม่ใช่เหรอคะคุณจอชค่ะ
อ๋อบ้านฉันเรียกหอมเปรย์ค่ะ
<laughs> เฮ้ยบ้านคุณนอกเลยค่ะ
สิ่งสำคัญคืออันนี้ค่ะทำให้ฉันหัวเราะทุกวัน
ว้าย เฮ้ยไม่แน่แหละค่ะฉันกินอาหารของคุณเข้าไปทำไมฉันหัวเราะว้า ฉันรู้แล้วค่ะ คุณมีเอ่อคุณมีสูตรที่แบบว่าเข้มข้นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ค่ะสมุนไพรพิเศษค่ะทำให้ลูกค้าของเราติดใจค่ะ
ไม่น่า ค่ะ ไม่น่าค่ะคุณจอชค่ะ
ค่ะซาร่า
ลูกค้าทุกคนที่มาทานอาหารที่บ้านของคุณหัวเราะทุกคนเลยค่ะ
ใช่ค่ะอารมณ์ดี
ร้านอาหารคุณเป็นร้านอาหารอารมณ์ดีเพราะสิ่งนี้เลยใช่ไหมคะ ฉันอยากให้คุณเอาหน้าไปเทียบหน่อยค่ะ
อ้าว
แล้วฉันจะได้ถ่ายรูปไปให้คุณตำรวจดูค่ะ
พูดไปได้ค่ะโปลิสแมนสโมจะจับฉัน
อ๋อ เย้ อเมริกับสมุนไพรของคุณชนิดนี้นะคะ
ใช่ค่ะสมุนไพรของเรา
มันรักสามารถรักษาโรคเอ่อซึมเศร้าได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห my gosh
แต่ก่อนฉันก็เป็นโรคซึมเศร้าค่ะปลูกอันนี้ก็หัวเราะทั้งวันเลยค่ะ
โอ้ อันนี้เป็นสถานที่เป็นบรรยากาศของคุณระหว่าง
เอาดอกค่ะ
ระหว่างเอ่อคุณกับคุณสามีของคุณใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สามีคนแรกนะคะจะเป็นสวนอย่างนี้ค่ะกอไผ่
โอ้ย สามีคนแรก
ใช่ค่ะ
สรุปแล้วว่าคุณไม่มีสามีคนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเยอะมากค่ะอยู่ต่างประเทศหลายคนมากค่ะ
แล้วแล้วที่ที่จำได้มีกี่คนคะ
สามสิบห้าคนได้ค่ะ
สามสิบห้าแล้วที่จำไม่ได้แล้วคะ
<laughs> น่าจะร้อยกว่าคนค่ะ
อ๋อแสดงว่าคุณมีสามีประมาณ ร้อย turn turn เหรอคะ
ใช่ค่ะ
Oh my gosh
<laughs> นี่คือไดค่ะไดไม่ใช่ไดเป่าผมนะคะไดน้ำค่ะ
โอ้ ได เหรอคะอ๋อเขาเรียกไดนาโมเหรอคะ
ไดน้ำโน
อ๋ออันนี้ก็เป็นสารเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นสมุนไพรเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ใส่ต้มไก่ต้มปลาแซ่บหลายค่ะแต่สู้อันนั้นไม่ได้ค่ะหัวเราะค่ะคุณค่ะ
นี่คืออุปกรณ์ทำสวนค่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าอะไรอะคะ
บักจกค่ะ
ฮะ
บักจก
อ้าวเขาไม่เรียกจอร์สเหรอ
ไม่ค่ะจกค่ะ
จอร์ส
จก
จอร์ส
จก
จอร์สจอร์ส
อันนี้คาดค่ะ
อันนี้คาดเหรอคะโอ้ยคาดถึงคาด
ค่ะ เอื้อมสิคะ
ถึงคาดหรือเปล่าคะ
อ๋อยังไม่ถึงคาดค่ะเลย
อ๋อถ้าฉันเอื้อมไปจะไม่ถึงคาดเหรอคะ
แต่ฉันนี่คาดไม่ถึงเลยค่ะ
อ๋อ my god
อ๋อนี่ค่ะ
แล้วเขาจะขุดยังไงคะ
อ๋อนี่ค่ะยกขึ้นแล้วก็สับลงค่ะเห็นไหมคะ
อ๋อเหรอคะ
นี่ค่ะอุปกรณ์ทำสวนของคุณจอย
อ๋อดิดิฉันมีความคิดว่าอยากจะให้คุณย้ายเอ่อดอกไม้ของคุณไปที่อื่นนะคะ
ทำไมอะคะ
เนี่ยต้นนี้นะคะ
ไหนคะ
นี่ค่ะ
อ๋อ
โดยที่ <laughs> ต้นนี้นะคะโดยที่ใช้เอ่อจกของคุณไปย้ายมันไปดิฉันคิดว่าภูมิทัศน์ของคุณยังไม่สวยพอนะคะถ้าคุณเอาไปใส่เถียงนาน้อยนะคะมันก็อาจจะทำให้ร่มรื่นขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วสองต้นนี้มันน่าจะย้ายออกจากสวนผักนะคะเพราะว่ามันจะกินแสงแดดจากผักค่ะ
หรอคะ
ค่ะ
คงจะจ้างแมคโครแล้วนะคะ
ไม่ไหวค่ะคุณต้องใช้จกนะคะอุ้ยอันนี้คืออะไรคะ
อ๋อ อ๋อไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณเป็นแขกไม่รับเชิญค่ะ
โอ้ดิฉันว่ามันน่าจะเป็นเอ่อทาลิส
อะไรนะคะ
ทาลิส
อ่ะ
ทาลิส
มันคืออะไรคะ
ถั่วลิสงไงคะ
<laughs> เออถั่วลิสงอ๋อ
ค่ะแล้วมันมีชื่อทับศัพท์ด้วยนะคะ
นะคะสัตว์เลี้ยงของฉันนะคะเป็นพันธุ์อ่าบูลด็อกค่ะ
โอ้โห
บูลด็อกค่ะ
อุ้ยบูลด็อกเลยสี black เลยคะ
แม่หวัดดีจ้า ของฝรั่งเศส
สวัสดีจ้า bulldog color black ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณได้สายพันธุ์นี้มาจากไหนคะ
อ่ายุโรปค่ะ
นำเข้าหรือเปล่าคะ
นำเข้าจากต่างประเทศส่งเคอรี่มาจากอ่ามาเลเซียแล้วก็ส่งต่อจากไปรษณีย์ค่ะ
ดิ อุ้ย ดิฉันว่าไม่ใช่น่าจะใช่ยุโรปนะคะ
ทำไมคะ
มันน่าจะเป็นสายพันธุ์เออ ชิลิเชียน
อะไร
ชิลิเชียน
คืออะไรคะ
ขี้เฮียนเนี่ย
หมายฉันทำดีทุกอย่าง
โอ้อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณ
ซุปเปอร์คาร์ของฉัน
โอ้คุณชอบแบบว่าเปิดประทุนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เปิดประทุนอ่ารับบรรยากาศก่อน
โอ้ ไม่น่าเลยค่ะหน้าแต่คุณทำไมถึงเข้าฟ้าแล้วก็แหล่ตายมันแต่เต่าเลยค่ะ
พูดไปนะคะคุณซาร่า
โอ้อันนี้เป็นโรงจอดรถของคุณ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โรงจอดรถของคุณไม่ไม่กันแดดแล้วก็ไม่กันฝนนะคะคุณคุณคุณจอชค่ะ
ใช่ค่ะ หลังคานี่ทำมาจากอ่าผ้าจากอิตาลีค่ะ
อ๋อโห
นี่คือกระท่อมของ
อุ้ยและยาวๆนี่คืออะไรคะลานจอดสนามบินใช่ไหมคะ
ลานจอดสนามบินค่ะ ตอนนี้อ่าคนขับสนามคนขับเครื่องบินอ่าขี่ไปล้างอยู่ค่ะ
ขี่ขี่ไปไหนนะคะ
ขี่ไปล้างค่ะ
ขี่ไปล้างเอ้ยสนามบินบ้านไหนเออเครื่องบินบ้านไหนต้องล้างด้วยนะคะ
ใช่ มันสกปรกค่ะเพราะว่าขี่บนอากาศ
อ๋อ
มลพิษเยอะ
อันตะปะแต่แปะนี่คงจะเป็นเออเรือนสามีของคุณใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไว้อ่าทำกับสามีคนที่สาม
อ๋อแล้ววิ่งมานะใช่สามีคุณไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
อ่ารวยมากค่ะ จ้างหมอลำมาดู
อ๋อคุณจ้างหมอลำมาดูคณะอะไรคะ
ใช่ค่ะ หมอลำเสียงวิหกค่ะ
เหรอคะหัวหน้าวงเขาเป็นไงคะ
<laughs> น่าจะยาวนิดนึงค่ะ
เอออะไรนะคะ
ยาวเหมือนคิวนะคิวงาน
หน้ายาวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเขาหัวโหลกไหมคะ
อ๋อหลกนิดนึงค่ะได้ซื้อวิกให้เขาใส่อยู่ค่ะ
โอ้ my gosh
อย่าลืมชวนอ่าพ่อแม่พี่น้องมาดูหมอลำเสียงวิหกนะคะ
โอ้ยนี่สามีฉันนี่คะ
ฉันจ้างหมอ อ๋อสามีคุณเหรอคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีสามีซาร่า
<laughs> เอาละค่ะคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาสัมภาษณ์คุณจอชนะคะแต่เสียดายคุณเอริก้าเธอไม่อยู่นะคะเธอพาเอ่อบัฟฟาโลตูดอน
ใช่
บัฟฟาโลตูดอนไปเอ่อ ทำ flower and เอ่อเอ่อเอ่อก็คือจะคู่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 อันวันวิจิเชอร์นะคะ
Yeah.
ขอบคุณทุกการรับชมนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณจอชด้วยนะคะที่มาเป็นแขกสำคัญสำหรับรายการของเราค่ะ
ขอบคุณรายการนะคะ
ขอให้คุณจอชหายร้าน วันคืนนะคะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ